สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับโหวันนี้นะครับได้เวลาของ Dr.Smith แล้ว เป็นเวลาของการเติมสาระความรู้ดีๆเรื่องสุขภาพกันแล้วครับแม่วันนี้เปิดรายการกันมานะครับ เห็นเลยว่าผมเตรียมน้ำมาอย่างดีเลยทีเดียวโอ้โหนี่เป็นชามะนาวน้ำผึ้งเลยนะครับ เพื่อแขกรับเชิญของเราวันนี้โดยเฉพาะเลยเพราะเธอคนนี้เนี่ยนะครับ โอ้โห เห็นในจอเนี่ยนะ ทั้งกรี๊ดทั้งวีน ทั้งเหวี่ยงนะครับ สงสัยในวันนี้เสียงต้องแหบแน่นอนครับ นี่เลยชงให้กับมือเลยนะเนี่ยได้นะครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะ
อุ้ย
ใครคะใครมาหาว่าแอร์วินใครเหวี่ยงคะ
ครับ โอ้ย
ใครคะบอกมาเดี๋ยวนี้เลยใครคะใครหาว่าแอร์วินคะ
เดี๋ย วใจเย็นๆใจเย็นๆครับ
อ๋ออ๋อ
นี่แขกรับเชิญของเรานะครับน้องแอรินนะครับสวัสดีครับ
อ๋ออ๋อ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยตายละนะครับ
<laughs> บ้า
นี่ตัวจริงหรือเปล่านะครับ
ไม่ใช่ตัวจริงค่ะการวินการเหวี่ยงเนี่ยเป็นบทละครเฉยๆเมื่อกี้ขำๆฮ่าฮ่า
เอาเมื่อกี้ขำๆเป็นมุก นะเป็นคนฮาๆมากกว่าเพราะว่าเคยเจอน้องอยู่เรื่อยๆรับประกันความฮาจริงๆคนนี้
ฮ่าฮ่ามากค่ะ <laughs> มันฮาขนาดนั้นเลยเหรอคะ
นะ
ค่ะ
เป็นนางร้ายนะต้องขอถามนิดนึงแล้วกันเวลาพี่โอ๊คเจอนางร้ายต้องถามตลอดนะครับเพราะว่าเวลาเล่นละครเนี่ยนะคุณผู้ชมก็จะอินมากๆใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ
เวลาไปเดินตามตลาดคนเขาแบบมีจำได้ไหมหรือว่าแบบ
มี
นี่ไงอย่างเงี้ยมีไหม
ส่วนมากเขาก็จะมาเชียร์ถ้าหลังๆนั้นเริ่มจะเป็นโอ๊ยชอบจังเลยร้ายมากทำไมร้ายอย่างนี้
สะใจคนจะรำคาญนางเอก
คนจะรำคาญนางเอก
<laughs> ช่วงหลังๆเนี่ยเห็นแอรินอัพรูปนะครับจะมีไปเล่นกีฬาด้วย
ค่ะ
fit and firm มากไปต่อยมวยด้วย
ใช่ ชอบต่อยมวย
อันนี้คือการระบายอารมณ์จากความเก็บกดในละครหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่จริงๆแล้วมันเป็น
ไม่เกี่ยวเลยนะ
ชอบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรการป้องกันตัวอยู่แล้วพอไปเรียนมาเนี่ยจริงๆแล้วมีรุ่นพี่เขาเป็นเจ้าของ
อ๋อ ครับ
ที่นั่นก็ชวนไปแล้วติดใจค่ะ
ดีเลยแล้วมารายการพี่ทำไมครับปกติรายการนี้ต้องเป็นคนที่แบบมีปัญหาสุขภาพอะไรอย่างงี้งั้นลาเลยวันนี้จบเลย
ค่ะ เอ้ยยังเดี๋ยวก่อนหนูมีคำถามเยอะมากเลยแหมจะมาเบื่อแอร์แล้วตอนนี้
อ๋อเหรอ ยังไง โอเคไม่เบื่อไม่เบื่อ
<laughs> ค่ะ
มีอะไรถามได้เต็มที่เลยวันนี้
คือคุณพ่อแอร์เนี่ยเสียไปด้วยโรคลมชักค่ะแอร์ก็เลยอยากรู้ว่ามันแอร์มีสิทธิ์เป็นหรือเปล่าหรือว่าต้องป้องกันตัวยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กลัวอยู่
อ๋อครับ ครับ ครับจริงโรคลมชักเนี่ยเป็นที่สนใจของหลายๆคนเลยนะครับแต่รายละเอียดเยอะมากครับเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งคุยพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับตามผมมาเลยครับ
ค่ะ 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 ได้ค่ะได้เลยค่ะ
ชงกับมือเลย
โห
เอาละครับแอรินครับมาสงสัยแบบนี้เนี่ยพี่ว่าเรามานั่งคุยกันเลยดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะต้องอธิบายให้แอรินและก็คุณผู้ชมเข้าใจก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วอาการลมชักเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับ
ค่ะ
โรคลมชักเนี่ยนะครับเป็นโรคความผิดปกติของการทำงานของสมองของเรานี่แหละนะครับ
อืม
เริ่มต้นมาเนี่ยเกิดจากการที่เซลล์สมองของเรานะครับส่งคลื่นกระแสไฟฟ้าสมองออกมาซึ่งคลื่นไฟฟ้าสมองเนี่ยนะครับถ้าหากออกมาในปริมาณที่มากๆเนี่ยก็จะทำให้เกิดอาการที่มันผิดปกติไปได้
ค่ะ อื
สาเหตุเนี่ยก็มีอยู่มากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นความผิดปกติตั้งแต่กำเนิดนะครับหรือว่าสมองบริเวณนั้นๆเนี่ยมันเคยได้รับการบาดเจ็บมาก่อนเช่น
ม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ขาดอากาศหายใจไปขาดออกซิเจนอย่างคนที่เคยจมน้ำมาก่อนนะครับหรือประสบอุบัติเหตุศีรษะแบบกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงนะครับหรือต้องไปรับการผ่าตัด
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ เคสของคุณพ่อเนี่ยค่ะ คือเขาเล่าให้ฟังว่านี่คือเหตุผลที่เขาเล่าให้ฟังอ่ะเขาบอกว่าเขาอ่านหนังดูสามก๊ก3
อืม
วัน 3 คืนแล้วไม่นอนแล้วก็ล้
อืม อืมอ๋อครับ
มหัวฟาดค่ะก็คงเป็นเหตุผลหนึ่งที่เขาเป็นใช่ไหมคะโรคลมชักเนี่ย
อืม ว่าก็เป็นไปได้นะอาจจะเป็นได้ทั้งว่าการฟาดศีรษะครั้งนั้นเนี่ยทำให้เกิดการบาดเจ็บก็ได้
ค่ะ ค่ะ
หรือแม้แต่ว่าเขาอาจจะมีโรคลมชักซ่อนอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
และอดนอนมากๆแล้วกระตุ้นให้การเขาเป็นมากขึ้นก็ได้นะครับเวลาเราสังเกตคนที่บอกว่าเป็นโรคลมชักน้องแอรินจะนึกว่าอาการเขาเป็นไงบ้าง
อ๋อ ไม่ทราบเพราะเหมือนอาจจะโตกับมากับคุณพ่อที่เป็นอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแอร์ก็เขาก็จะหยุดทุกอย่างทุกอย่างก็จะหยุดแล้วเขาก็จะเคี้ยวฟัน
ครับ อาการท่านเป็นไงบ้างครับ อืม
เคี้ยวเคี้ยวแต่คือไม่ได้แบบล้มตึงไปแบบสั่นอะไรอย่างงี้นะคะชักอะไรอย่างเงี้ยคือก็แค่หยุดแล้วก็เคี้ยวฟัน
อ๋อครับ อย่างที่เราได้ยินบ่อยๆเลยเนี่ยนะครับลมชักเนี่ยคนไทยเนี่ยสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าลมบ้าหมูเคยได้ยินไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ลมบ้าหมูใช่เคยได้ยินค่ะ
ลมบ้าหมูเนี่ยจะเป็นความผิดปกติของลมชักนี่แหละที่เกิดขึ้นของสมองบริเวณที่ควบคุมเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวครับ
อ๋อ
ถ้าหากสมองบริเวณนี้มันมีคลื่นไฟฟ้าสมองออกมามากเกินไปนะครับมันก็จะเกิดอาการเกร็งกระตุกนะครับประเภทชักกระตุกนั่นเอง
ค่ะ อ๋อคืออย่างนี้เลยอ๋อ
ใช่ก็อย่างที่เราเรียกกันว่าลมบ้าหมูนี่แหละนะครับแต่สมองของเราเนี่ยนะครับแต่ละบริเวณก็ทำหน้าที่ที่แตกต่างกันไปนะอย่างที่บอกว่าลมบ้าหมูก็เกิดจากบริเวณที่ทำหน้าที่เรื่องการเคลื่อนไหวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าบางคนนะครับลมชักไปเกิดจากบริเวณที่เกี่ยวกับการมองเห็นก็อาจจะมาด้วยอาการแบบเห็นภาพผิดปกติเห็นแสงวูบวาบนะครับ
อ๋อค่ะ อ๋อมีอย่างนี้ด้วยอ๋อค่ะ
มีครับหรือบางคนตลกกว่านั้นแอริน
ค่ะ
ไปเกิดบริเวณที่เป็นเรื่องจิตใจแล้วก็แบบความคิด
คือแล้วจะเป็น
ก็จะเกิดอาการแปลกๆมาเคยได้ยินคำว่าเดจาวูไหม
บ่อยเหมื
จริงเหรอ
อนที่เราเหมือนเคยเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมคะเหมือนสถานการณ์นี้เคยเกิดขึ้นแล้วแล้วเราไม่เคยใช่ค่ะ
แต่เราไม่เคยเจอมาก่อนอย่างเงี้ยและจามเมวูเคยได้ยินไหม
ไม่เคยค่ะ
จามเมวูเนี่ยตรงข้ามกันเช่นคนคุ้นเคยกับเราเช่นแฟนเรา
คือ ค่ะ
เห็นแล้วแบบจำแฟนไม่ได้ทั้งที่แบบเจอกันทุกวัน
อันนั้นคือจาเมวู
ใช่มันสลับกัน เจอ
อ๋อ
คิดว่าเกิดขึ้นแต่ยังไม่เกิดขึ้นกับคิดว่าไม่เกิดขึ้นแต่เกิดขึ้นแล้วอยู่เสมอ
อ๋อ แต่เกิดขึ้น ไม่เคยได้ยินอันที่สองไม่เคยได้ยิน
นะครับ อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับจิตใจนะซึ่งอันนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นลมชักเท่านั้นนะครับแต่คนที่เป็นลมชักเนี่ยมีอาการเหล่านี้ได้นั่นเอง
ค่ะ ค่ะ อ๋อแต่คนธรรมดาก็มีเหมือนกันใช่ไหมคะเพราะว่าก็เหมือนเพื่อนๆชอบคุยกันตลอดว่าโอ๊ยเดจาวูอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ ครับ เห็นเลยใช่ไหมว่าการลมชักเนี่ยบางทีมันไม่ใช่แบบลงไปดิ้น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 กับพื้นอย่างเดียวมันมีอาการหลากหลายมากเลย
ใช่ค่ะใช่ใช่ ค่ะ
นะครับฉะนั้นถ้ามีอาการอะไรที่มันแบบ
อ๋อ
ดูแล้วแปลกๆนะ
คือหลากหลาย
อยู่ดีเหมือนหลุดออกไปแล้วไม่รู้ตัวเนี่ยก็ให้สงสัยไว้เลยไปพบคุณหมอทางระบบประสาทเลยแล้วกัน
ค่ะ <laughs> ค่ะ
นะครับ นี่เลยครับแอรินครับพี่พามาพบกับอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญดีกว่าเป็นอายุรแพทย์ด้านระบบประสาทเลยนะครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
สุทธิรา โพธิ์ศรีนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ถามไปเลยน้องแอริน
ค่ะ
นะครับเห็นบอกว่ากังวลใช่ไหมเรื่องคุณพ่อนะว่าเอ๊ะตกลงแล้วท่านเสียชีวิตจากอะไรแล้วอาการเป็นยังไงกันแน่นะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ คือจริงๆแล้วคุณพ่อที่คุณพ่อเล่าให้ฟังนะคะคือเหตุผลที่คุณพ่อเป็นโรคลมชักเนี่ยเพราะว่าคุณพ่อดูสามก๊ก3 วันแล้วไม่นอนแล้วล้มเหมือนไม่ได้พักผ่อนคือหลับไม่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แอมไม่ทราบว่านั่นคือสาเหตุที่เขาเสียชีวิตหรือเปล่าแต่คือตอนที่เขาเสียเนี่ยคือมีเรื่องไตวายเข้ามาด้วยแต่ก็เลยไม่แน่ใจคือตอนนั้นคุณพ่อเวลาชักเนี่ยก็จะมีอาการ
จริงเหรอ ครับ อืม
จะเคี้ยวฟันคือเหมือนถ้าถือแก้วน้ำอยู่เนี่ยก็จะปล่อยแก้วน้ำเลยก็จะตกแตกคือทำอะไรทุกอย่างจะหยุดหมด
อืม ครับ โอ้
แล้วก็จะเคี้ยวฟันเคี้ยวแบบยิ้มยิ้มอ่ะแบบเคี้ยวไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากรู้ว่าการที่ไม่นอนไม่นอนอย่างเงี้ยค่ะจะทำให้เราเป็นโรคลมชักได้ไหมคะ
อืม เนาะ ดูสามก๊ก3 วัน
ดูสามก๊กสามวัน
เป็นลมชักได้หรือเปล่าครับอันนี้
แล้วเขาบอกเขาล้มเขาล้มใช่ค่ะ
ต้องถามไว้ก่อนเนาะ อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วคนที่จะเป็นลมชักเนี่ยเขาจะมีแนวโน้มที่จะชักง่ายอยู่แล้ว
ค่ะ
การอดนอนเป็นตัวกระตุ้น
อืม
อ๋
ให้ชักได้ง่าย
ครับ
อค่ะ
ขึ้นแต่ไม่ใช่สาเหตุค่ะ
ค่ะ
อ๋ออาจจะมีโรคอยู่แล้วแต่ไอ้เจ้าการอดนอนนี่แหละไปกระตุ้นให้อาการเขากำเริบขึ้น
อืม ใช่ค่ะ
ค่ะ
มาเลยสังเกตได้ชัด
แล้วเป็นกรรมพันธุ์ไหมคะ
กรรมพันธุ์เป็นสาเหตุส่วนหนึ่งของลมชักค่ะ
อ๋
ส่วนเดียวเท่านั้นเอง
แต่ไม่ใช่ทั้งหมด
อโอเค
ค่ะ
ครับจริงๆคนที่มีพันธุกรรมที่เป็น ลมชักเนี่ยครับมันมีโอกาสเป็นมากกว่าคนทั่วไปมากน้อยขนาดไหนครับอาจารย์ครับ
อ๋อ คนทั่วไปมีโอกาสเป็นลมชักประมาณ 1%
คือใน100คนเนี่ยจะมีสักหนึ่งคน
1% โอ
โอกาสชักใน้ชีวิตของคนเรา 1% นะคะ
โอเคใน 1% ครับ
ค่ะ
ส่วนคนที่มีพันธุกรรมก็คือพ่อแม่เราเป็น
ค่ะ
อืม
มีโอกาสมากกว่าคนปกตินิดนึงก็คือประมาณ
ค่ะ
3-5%
3% อ๋อก็คือน้อยอยู่เดียวน้อยอยู่ดี
อ๋อก็เพิ่มมานิดหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่มมานิดหนึ่งนะครับจริงๆนอกเหนือจากปัจจัยที่บอกว่าการอดนอนเนี่ยนะครับมันมีปัจจัยอื่นๆไหมครับที่ทำให้คนที่เป็นลมชักเนี่ยอาการเขากำเริบขึ้นมาครับอาจารย์
อืม อ๋อ มีค่ะความเครียดนะคะหรือว่าเวลาเราหิวมากๆน้ำตาลในกระแสเลือดต่ำนี่ก็ใช่
อืม
ค่ะ
การดื่มเหล้ามากๆหรือว่า
อืม ครับ
การที่เคยดื่มประจำแล้วหยุดเหล้า
อ๋อ
อันนี้ก็
อ๋อมีอย่างงี้ด้วย
อ๋อเป็นได้เหมือนกัน
เป็นค่ะ
นะครับเครียดนะครับอดนอนดื่มเหล้า
อ๋อ เครียดอดนอน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเลิกเหล้า
พวกยาเสพติดอื่นๆ
ยาเสพ
ก็การที่แสงจ้าๆเหมือนแบบว่าไฟกระพริบอย่างเงี้ยค่ะมาเข้า
ค่ะ
อ๋อ
ตาเราหรือสมัยก่อนเป็นเกมโปเกมอน
เพราะว่าแสงไอตัวไอปิกาจูสีเหลืองเนี่ยมันชัด
ใช่
อ๋อที่มัน
มาก
ค่ะ
ปล่อยพลังออกมา
เออ ใช่
อ๋อเพราะว่าคุณพ่อจำได้แต่ก่อนเนี่ยก็จะมีแสงถ้าเหมือนไปที่คุณแม่ก็จะลากออกมาโดยที่ที่มีแสงกระพริบ
อา เหรอครับ
อืม
หรือว่าจะเป็นกลิ่นสีทินเนอร์หรือเป็น
อืม
ค่ะ
กลิ่นอะไรแบบเนี้ยค่ะเหมือนร้านทำเล็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลิ่นนี้ก็กระตุ้นได้ด้วยเหรอครับ
ตัวกระตุ้นไม่เหมือนกันคือบางทีไม่ได้มีในหนังสือนะแต่ว่าสังเกตเลยว่าถ้าใครไปโดนอะไรแล้วเป็นอันนี้ก็เป็นตัวกระตุ้น
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
อืม
ส่วนบุคคล
แอรินจำอาการคุณพ่อได้ไหมครับว่าเป็นยังไงได้บ้างตอนที่แบบท่านดำรงชีวิตทั่วไปตอนนั้นเนี่ย
คือรู้ทานยาเขาต้องทานยาเยอะมากแล้วคือทำอะไรเองไม่ค่อยได้เพราะว่า
อืม
จะชักจะมีคือไม่รู้เลยว่าจะมีจะชักตอนไหนบางครั้งก็อาจจะไม่ชักเลยเป็นอาทิตย์หรือว่าบางครั้งก็จะชักทุกวันแล้วแต่ความเครียดคือทุกครั้งแต่อย่าเครียดค่ะ
จะมีอาการได้ อืม จริงๆเรื่องนี้เนี่ยนะโอ้โหพูดกันอีกยาวเลยวิธีการดูแลว่าเฮ้ยถ้าเกิดมีคนมานอนชักตรงหน้าเราจะทำยังไงบางคนก็มีความเชื่อว่าให้เอาช้อนยัดปากใช่ไหม
ค่ะ ใช่ไม่ให้กัดลิ้นใช่ไหมคะ
เออนะเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องนี้ต่อดีกว่าในช่วงหน้าเพราะว่าค่อนข้างยาวเลยทีเดียวนะครับต้องติดตามใน
ได้
Dr.Smith ช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ กลับเข้าสู่รายการ Dr.Smith ในช่วงที่ 2 แล้วนะครับแน่นอนอยู่กับน้องแอรินนะครับพร้อมกับคำถามข้อสงสัยนะเกี่ยวกับเรื่องโรคประจำครอบครัวมานะจากคุณพ่อเลยเรื่องเกี่ยวกับโรคลมชักนั่นเองหลายๆคนก็คงสงสัยกันใช่ไหมครับวันนี้โอกาสดีมากนะครับอยู่กับคุณหมอสุทธิราด้วยนะครับก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านระบบประสาทเลยทีเดียววันนี้เราคุยกันต่อนะในเรื่องลมชักเลยละกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเขาบอกว่าคนที่เป็นโรคลมชักเนี่ยครับทุกครั้งที่เขามีอาการชักเนี่ยมันจะเกิดการทำลายเนาะ
ทำลายสมอง
ของเซลล์สมองเนี่ย
ค่ะ
มันจริงหรือเปล่าครับแล้วมันส่งผลได้มากขนาดไหนครับ
ถ้าเกิดชักครั้งเดียวแล้วหายไปเลยอาจจะไม่เท่าไหร่นะคะแต่ถ้าชักซ้ำๆแล้วระหว่างชักชักนานนะคะ
อืม อืม
เซลล์สมองที่มันถูกกระแสไฟฟ้าที่มันมากผิดปกตินานๆ
อืม
มันก็จะเสียไปพอเสียไป
อ๋อ
อ๋อ
ปุ๊บเวลามันสร้างใหม่ network มันไม่เหมือนเดิม
อ๋อคือ
นะคะก็จะส่งผล
เครือข่ายโครงข่ายที่มันประสานกันเนี่ย
ใช่ ค่ะ
รวนเลยเหรอครับ
รวนค่ะจะส่งผลต่อการทำงานของสมองทีหลัง
เสียได้ อย่างที่เราทราบกันว่าโรคลมชักเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับกรรมพันธุ์ด้วยใช่ไหมเป็นห่วงน้องนี่แหละ
กรรมพันธุ์ใช่ กลัวเหมือนกันนะคะเพราะเห็นอาการคุณพ่อแล้วเราก็ไม่อยากเป็นอย่างนั้นนะเพราะเราก็ไม่อยากให้คนมาคอยดูแลเราอย่างเงี้ยตลอดก็
เป็นยังไงบ้าง นะ ครับ
ค่ะ
อยากตรวจได้ไหมคะ
ค่ะ
ขอตรวจต้องตรวจยังไงอะคะ
จริงเหรอ
ค่ะก็ตรวจโรคลมชักนะคะ
ค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วเราวินิจฉัยจากอาการถ้าไม่มีอาการก็ไม่ต้องมาตรวจแต่ว่า
อืม
วิธีตรวจก็จะมีทำ
อ๋อ
MRI นะคะดูภาพ
ครับ
ค่ะ
สมองหรือว่าทำ EEG
อ๋อดูว่า มีอะไรผิดปกติในสมองที่
ใช่
ค่ะ
เห็นได้ชัดหรือเปล่านะครับ
ค่ะ ค่ะ EEG หรือคลื่นไฟฟ้าสมองอันนี้ก็จะดูว่าสมองเราทำงานปกติไหม
อืม
คือยังไงคะคือแปะเฉย
เคยเห็นหนังอวกาศไหมคะที่มีสายแปะหัวเยอะๆก็แค่นั้น
ๆไอชอบคิดตอนเนี้ยว่าเขาเจาะเข้าไปในหัวไม่ใช่ใช่ไหมคะ
อืม
อันนั้นเป็น Deep Electrode ค่ะเราผ่าเปิดกะโหลกแล้วก็แปะที่ผิวสมอง
มีอย่างนั้นด้วยเหรอคะ
คนละ
อ๋อ
เลยก็มี
ประเภทกัน
ดูหนังดูหนังเยอะไป
ตอนนี้ไม่ค่ะแปะที่หนังศีรษะ
ค่ะ
แบบนี้ก็ตรวจได้
ธรรมดา
อ๋อโอเคโอเค
แล้วเพราะฉะนั้น เดี๋ยวตามคุณหมอสุทธิราไปตรวจเลยดีกว่านะจะได้
ได้
ค่ะ
รู้คำตอบกันนะครับ
ค่ะ
เอาละครับเรียบร้อยแล้วนะครับแอรินไปตรวจ EEG มาเรียบร้อยเป็นยังไงครับประสบการณ์ชีวิตการทำ
ค่ะ หลับค่ะ
EEG หลับนะครับ
ก็ไม่เป็นไรค่ะเขาก็แปะไม่เจ็บไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะสบายค่ะมีพี่พยาบาลเขาจะมาติด
ไม่เจ็บเลยใช่ไหมไม่กลัวเนาะ ครับ
ให้เราก็นอน
รู้สึกเหมือนสปาหนังศีรษะก็เลยหลับไปเลย
สบายหลับค่ะหลับหลับตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่นค่ะใช่
ครับเป็นไงบ้างครับอาจารย์ครับผลมันออกมา
ใช่จะบอกว่าคุณแอรินหลับไม่สนิทเพราะว่าคลื่นมันโชว์นะคะ
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
รู้ขนาดนั้นเลยเหรอคะเหมือนถ้าเกาเกาอะไรอย่างงี้ก็รู้คือทำไมคะ
ค่ะ
นะครับ
สมองมันสั่งร่างกายว่าอะไรอะคะคือมันเป็นการสั่งตัวเองใช่ไหมคะคลื่นให้แบบขยับให้เกาให้อะไรอย่างงี้
ค่ะก็ เวลาสมองสั่งร่างกายขยับตามเวลา
ค่ะ
อืม
สมองสั่งมันสั่งด้วยคลื่นไฟฟ้าเพราะฉะนั้น
อ๋อก็คืออันนี้
อืม
ค่ะ
มันเป็นระบบไฟฟ้าแล้วเป็นยังไงครับ
ค่ะ
ก็
มีโรคลมชักซ่อนอยู่หรือเปล่าครับ
เป็นไหมคะ
ปกติสิคะปกติค่ะ
<laughs> ปกตินะคะ โอ้โล่งอกเลยเนาะ
โล่งอกไปเนาะเรามาคุยเรื่องอาการของคนที่เป็นลมชักดีกว่านะครับก่อนที่เขาจะมีอาการชักขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันมีอาการนำอะไรบอกลางบอกเหตุอะไรเราก่อนไหม
ค่ะ มีบางคนก็มีบางคนก็ไม่มี
ครับ
อาการนำก็เป็นอาการทั่วไปที่คนทั่วไปก็มีได้
ค่ะ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นใจสั่นวิววิวปั่นป่วน
ค่ะ
อืม
มวนท้องรู้สึกเหมือนลมตีขึ้นเป็น
ครับ ครับ
ค่ะ
ก่อนแป๊บนึงแล้วก็จะชักค่ะ
อ
อืมคืรับซึ่งอันนี้ไม่ได้บอกว่าคุณเป็นลมชักนะแค่เป็นอาการที่เตือนขึ้นมาก่อนสำหรับคนที่ก็เริ่มจะมี
ม ค่ะ
ค่ะ
อาการเขาจะรู้ตัวไหมฮะ
เขาจะรู้ตัวค่ะ
เขาจะรู้ตัว
อ๋อว่ากำลังจะชักแล้วอืม
ค่ะ
อืมครับแบบนี้เนี่ยเรามีวิธีการรักษายังไงบ้างครับเพราะว่า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าหากมันเป็นอยู่เรื่อยๆนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
ก็คือต้องหาสาเหตุก่อนเลยมีสาเหตุที่รักษาได้ไหมเช่นมีเนื้องอกก็จัดการซะมีเส้นเลือดสมองตีบเส้นเลือดสมองแตกอะไรก็รักษาไป
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
นะคะอันที่สองก็คือยากันชัก
อืม
นะคะถ้าเกิดว่าเป็นลมชัก2ครั้งขึ้นไปนะคะก็ต้องทานยากันชักถ้าทานยากันชักแล้วยังชักมากอยู่อันนี้เราก็ step ไปขั้นผ่าตัด
อื
นะคะเอาจุดกำเนิดชักออกหรือว่าใส่
ม
อืม
เครื่องมือกระตุ้นเส้นประสาทเพื่อลดอาการชัก
คือโรคนี้เนี่ยมีสิทธิ์หายไหมคะ
มีค่ะ
หายขาดได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะประมาณ 20-30% เนี่ยไม่ต้องทำอะไรก็หายขาดได้เองมีแค่
อืม
อ๋อ
ประมาณ 20-30% เท่านั้นที่มันดื้อยา
ครับ
แล้วถึงอาจจะต้อง
อืม
process ไปที่ผ่าตัด
ค่ะ
อืมครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเราอยู่กับคนที่ชักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราควรทำยังไง
สมมติเจออยู่ตรงหน้าเลย
ใช่ค่ะ
นะอันนี้เป็นความรู้ด้วยเผื่อคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พบกับเหตุการณ์แบบนี้นะ
ก็เพื่อความเห็นภาพนะหมอขออนุญาตใช้ตุ๊กตาสมมุติคุณแอรินกำลังชักนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
ขั้นแรกเลยตั้งสติ
ค่ะ
นะคะเพราะว่าคนเป็นโรคลมชักเป็นแค่นาที2นาทีเดี๋ยวก็หยุดเองนะ
ตั้งสติ
ค่ะ
คะเพราะว่ายิ่งล็อกยิ่งสู้แล้วพอสู้เนี่ยบางทีไหล่หลุดก็มี
โอ้โห
อ๋อคือมันกล้ามเนื้อมัน
หรือว่า
นะฮะ
เกร็งใช่ไหมคะ
เกร็งมาก
มันดิ้นกันขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะหรือว่าบางทีคนไปช่วยนี่แหละโดนศอกโดนอะไร
บาดเจ็บกลับ
อ๋อ
นะคะ
มาเอง
ค่ะ
ดูให้เขาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยเช่นมาวางบนเตียงใหญ่ๆหรือพื้นราบๆนะคะกันคนให้ห่างออก
นะ อืม ครับ
ค่ะ
นะคะเสร็จแล้วก็พยายามตะแคงนะคะคนไข้ให้นอนตะแคงเอาขาไปข้างหนึ่งข้างหน้า
ครับ
มือก็พยายามช้อนอยู่นะคะ
ครับ
ให้หัวเงยหน้าขึ้นนิดนึงแบบนี้
อ๋อให้เอา
อย่างนี้
มือไปอย่างนี้ให้ช้อนให้ศีรษะ
น่าใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นท่าที่ปลอดภัย
เงยขึ้นมา
อ๋อ
สำหรับคนเป็นโรคลมชักนะคะ
ครับทำไมศีรษะถึงต้องไปอย่างนี้ครับเพื่อ
ก็คือเพื่อไม่ให้เกิดการสำลักหรือว่า
อ๋อถ้าหงายอย่างนี้ก็อาจจะ
อะไรเกิดขึ้น
สำลักได้
อ๋อคืออ๋อใช่แล้ว
ค่ะ
ครับเอาละครับแหมรู้วิธีปฐมพยาบาลไปแล้วนะคุณผู้ชมไปลองทำดูแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยเราต้องจัดการยังไงนะให้นอนท่าแบบนี้อยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะครับพยายามเอียงศีรษะเอาไว้นะครับเป็นไงครับแอรินครับวันนี้คุยเรื่องลมชักเนาะ
ค่ะ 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 ในศีรษะ ก็ ค่ะก็ดีค่ะได้รู้เรื่องเคสของคุณพ่อมากขึ้นด้วยก็สบายใจที่ตัวเองไม่เป็นด้วยค่ะ
ครับ ครับ อ๋อยังไงก็ฝากดูแลตัวเองกันด้วยแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
กันนะครับวันนี้ขอบคุณท่านอาจารย์สุทธิรานะครับแล้วก็น้องแอรินมากๆเลยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราติดตามกันต่อนะครับในช่วงหน้าของ Dr.Smith ครับเราเปิดรับคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านในช่วงออนไลน์คลินิกสักครู่เดียวครับ ครับคุณผู้ชมครับถึงช่วงเวลาของ Approved by Dr.Smith แล้วนะครับช่วงเวลาที่เราจะมาไขปัญหาข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพที่คุณผู้ชมส่งผ่านมาทาง forward mail ต่างๆนั่นเองครับคุณผู้ชมลองสังเกตไหมครับว่าลูกๆหลานๆหรือแม้แต่เด็กเล็กๆเนี่ยนะครับเราคุยกับเขาก็มักจะมีคำถามอยู่เสมอผู้ใหญ่ก็มักจะสังเกตว่าเด็กที่ช่างคิดช่างถามเป็นเด็กฉลาดนะครับจึงเกิดความเชื่อที่ว่าความฉลาดเกิดจากการเรียนรู้ในวัยเด็กการช่างคิดช่างถามและพัฒนาจำนวนเส้นใยในสมองจริงหรือไม่สำหรับความเชื่อนี้ จริงครับ approve สมองประกอบด้วยเซลล์สมองจำนวนกว่า 100,000 ล้านเซลล์ แต่ละเซลล์จะมีส่วนที่ยื่นออกไปเป็นเส้นใยสมองแตกแขนงออกมามากมายเป็นพันๆเส้นใยและเชื่อมโยงต่อกับเซลล์สมองอื่นๆทำให้มนุษย์สามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆ สามารถเก็บเกี่ยวข้อมูลรอบตัวและสร้างความรู้ขึ้นมาได้นั้น คือกระบวนการคิดในสมอง ซึ่งสมองของคนเรายังคงเติบโตไปได้อีกมากในช่วงแรกเกิดถึง 3 ปี เด็กวัยนี้จะมีขนาดสมองประมาณ 80% ของผู้ใหญ่และเมื่อในวัย 10 ปีเป็นต้นไป สมองจะเริ่มเข้าสู่วัยถดถอยอย่างช้าๆ จะไม่มีการสร้างเซลล์สมองมาทดแทนใหม่อีก แต่จะเป็นการพัฒนาโครงข่ายเส้นใยประสาท ดังนั้นหากมีการใช้สมองเพื่อการเรียนรู้และการคิดมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งทำให้เซลล์สมองสร้างเครือข่ายเส้นใยสมองใหม่ๆ แต่แขนงเชื่อมติดต่อกันมากยิ่งขึ้น ทำให้สมองได้รับการกระตุ้นและทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้น ครับถึงแม้ว่าจำนวนของเซลล์สมองจะไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับแต่การพัฒนาเส้นใยของสมองให้มีปริมาณมากขึ้นก็ทำให้เรามีทักษะและก็ความฉลาดที่มากขึ้นด้วยล่ะครับเพราะฉะนั้นนะครับหาทักษะใหม่ๆทำอยู่เสมอเป็นการฝึกสมองของเราและเพิ่มโครงข่ายการทำงานของสมองให้ดียิ่งขึ้นด้วยและอย่าลืมหาอาหารเสริมนะครับที่ช่วยในการพัฒนาของสมองมาช่วยเสริมด้วยล่ะครับ ครับกลับเข้าสู่รายการ Dr.Smith ในช่วงออนไลน์คลินิกนะครับในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมเปิดรับคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นทาง Twitter นะครับที่ @drsmithtv นะครับแล้วก็ทาง Facebook ครับที่ www.facebook.com/drsmithtv ครับวันนี้เราพูดคุยกับน้องแอรินในเรื่องลมชักนะครับโอ้โหมีคุณผู้ชมส่งคำถามมาล่วงหน้าเลยทีเดียวละครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันดีกว่านะครับว่ามีคำถามอะไรบ้าง มาที่คำถามแรกกันเลยนะครับมาจากทาง Twitter ครับอาการชักนอกจากจะเป็นโรคลมชักแล้วยังเป็นสาเหตุของโรคอื่นได้อีกหรือเปล่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับอาการชักหรือว่าเกร็งกระตุกเนี่ยนะครับมีได้หลายโรคเลยทีเดียวละครับเพราะว่าเกิดได้จากหลายสาเหตุเลยยังไงเดี๋ยวไปฟังความคิดเห็นจากท่านอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญกันเลยดีกว่าครับ
อาการชักนอกจากจะเป็นโรคลมชักแล้วยังเป็นอาการของโรคอื่นๆได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นโรคที่มีสาเหตุที่ทำให้ชักได้แก่โรคหลอดเลือดสมองตีบโรคหลอดเลือดสมองแตกโรคที่มีการติดเชื้อในสมองแล้วก็เยื่อหุ้มสมองโรคเนื้องอกต่างๆนะคะ หรือบางทีเป็นภาวะที่มีสารเกลือแร่ผิดปกติอย่างมากน้ำตาลในเลือดต่ำพวกนี้ก็ทำให้คนไข้ชักได้เหมือนกันค่ะ
เห็นเลยนะครับว่าการชักเนี่ยเป็นเพียงอาการเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากมีอาการแบบนี้แล้วก็รีบไปพบแพทย์เพื่อหาสาเหตุให้ชัดเจนดีกว่านะครับปล่อยไว้อาจจะเป็นอันตรายได้ถึงชีวิตเลยนะครับมาดูคำถามต่อไปเลยดีกว่าครับอันนี้มาจาก Facebook บ้างนะครับผู้หญิงที่เป็นโรคลมชักสามารถแต่งงานและมีลูกได้ตามปกติไหม จริงๆก็มีงานวิจัยหลายอย่างนะครับที่บอกว่าโรคลมชักอาจจะเกี่ยวข้องกับพันธุกรรมด้วยบางส่วนแต่ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าไอ้บางส่วนที่ว่าเนี่ยเยอะหรือเปล่าและสามารถมีลูกได้ตามปกติไหมท่านอาจารย์ครับมีความคิดเห็นในเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ผู้หญิงที่เป็นโรคลมชักสามารถแต่งงานแล้วก็มีลูกได้ตามปกตินะคะ เพียงแต่ว่าจะต้องปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะ เพราะว่าต้องคุมชักให้อยู่ก่อนที่จะ ตั้งครรภ์แล้วระหว่างตั้งครรภ์เนี่ยก็จะต้องตรวจติดตาม กับคุณหมออย่างสม่ำเสมอนะคะ ไม่หยุดยากันชักเอง เพราะว่าถ้าชักตอนตั้งครรภ์นี้อันตรายมากนะคะ แล้วก็ลูกก็มีความเสี่ยงทางพันธุกรรมนิดหน่อยประมาณ 3-5% ที่จะเป็นโรคลมชักตามแม่ค่ะ
ได้คำตอบกันไปแล้วนะครับเห็นเลยนะครับว่าโรคลมชักเนี่ยเป็นโรคที่มีมานานอยู่คู่กับโลกของเรานะครับทำให้มีผู้ป่วยหลายๆท่านนะครับที่ประสบปัญหากับการดำเนินชีวิตอย่างมากเลยทีเดียวละครับแม้จะว่าไปผู้ป่วยในกลุ่มโรคลมชักเนี่ยก็น่าสงสารเหมือนกันนะครับเพราะว่านอกจากอาการจะรุนแรงแล้วบางครั้งยังทำให้เกิดความไม่มั่นใจในการดำเนินชีวิตอีกด้วยเพราะฉะนั้นนะครับถ้าหากตัวท่านเองนะครับหรือว่าคนรอบข้างมีอาการโรคลมชักแบบนี้ รีบรักษาตั้งแต่เนิ่นๆดีกว่านะครับเพื่อชีวิตที่ยืนยาวและคุณภาพชีวิตที่ดีในอนาคตครับครับคุณผู้ชมครับก็หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับ Dr.Smith ในวันนี้ครับพบกันใหม่นะครับสำหรับสาระความรู้ด้านสุขภาพดีๆนะครับผ่านไลฟ์สไตล์สบายๆแบบนี้ได้ใหม่อย่าลืมนะครับทุกวันจันทร์คุณมีนัดกับ Dr.Smith ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Smith.